ดูเรียบร้อยดีนะนะก็ต้องมีบอกมีเตือนกันนิดๆหน่อยๆเป็นธรรมดาของคนหมู่มากนะคนส่วนมาก ก็ต้องบอกเตือนกันนะ เมื่อวานนี้ได้แจ้งข่าว ได้แจ้งข่าวเรื่องการทำถนน เข้าวัดป่าน้ำวุ่น ก็คงจะปิด รับบริจาคแล้วล่ะ เพราะ มีญาติโยมผู้มีกำลังทรัพย์ รับเป็นเจ้าภาพให้โอนเงินเข้าบัญชีวัดป่าน้ำวุ่นไปเรียบร้อยตามจำนวนที่ประกาศไว้เมื่อวานนี้นะนะ ที่ใครที่ใครบริจาคไว้ที่วัดเมื่อวานนี้ก็ต้อง โอนไปสมทบ เพราะ ว่า ในการทำ ไม่ได้จ้างช่าง ขอแรงศรัทธาญาติโยม ช่วยกันทำได้ยินท่านบอกอย่างนั้นนะนะ มันถึงไม่ได้ใช้งบมาก ก็มีส่วนซื้อเหล็ก แผ่นไวเมตร แล้วก็ซื้อปูน สำเร็จรูป ปูนสำเร็จ ที่ขายเป็นรถเป็นรถนั่นแหละ <coughs> ก็ปรากฏว่าพอประกาศไป ญาติโยมเขาก็ส่งข่าวกัน ก็มีญาติโยมผู้มีกำลังพอจะทำได้เขาก็ รับเป็นเจ้าภาพและโอนเงินไปให้ทางวัด เขาก็โทรมาแจ้งให้ทราบ ว่าเรียบร้อยแล้ว ก็โทรไปแจ้งทาง วัดป่าน้ำบุญนั่น อืม เราก็เป็นสะพานบุญเชื่อมโยง ให้โยมได้รับ รู้ข่าวสารการพัฒนาวัด อะไรพอมีกำลังที่จะทำก็ทำ นะ การที่เป็นสะพานบุญก็เป็นการเชื่อม นะ ถ้าเราไม่ประกาศไม่ชักชวน มันก็ไม่สามารถที่จะข่าวนี้ก็ไม่สามารถที่จะกระจรกระจายไปให้ บุคคลผู้มีเงินคฤหบดี ผู้มีทรัพย์ พอที่จะ แบ่งปันช่วยเหลือโดยที่ตนไม่เดือดร้อน แล้วก็อนุโมทนากับหลายๆคนที่ตั้งจิตตั้งใจว่าจะร่วมด้วยช่วยกัน ก็ประกาศให้ทราบโดยทั่วถึง ใช้ เวลาในเช้าวันนี้แหละ ประกาศให้ พวกเราได้รับทราบโดยทั่วถึงและอนุโมทนาร่วมกัน ว่า บุญที่ประกาศชักชวนไปเมื่อวานเนี่ย สำเร็จประโยชน์แล้ว สำเร็จประโยชน์แล้ว วัดเราก็เออ เมื่อวานนี้ถ้าฝนมันตกมาแบบนี้นะก็คงจะ <laughs> คงจะสนุกก็น่าดูนะ <laughs> คงจะสนุกก็น่าดูก็อนุโมทนาสาธุกับ ทุกเจ้าภาพทุกศรัทธาทุกแรงใจ ที่เราเทให้กับวัดป่าโนนจิก ทุกครั้งทุกคราวเสมอมา ถ้ามีการจัดการจัดงาน ผู้คนก็ไม่รู้มาจากทิศทางไหนบ้างในทิศทั้งแปด ประจวบกับข้าวปลาอาหารนี่ก็ พอ พอที่จะต้อนรับศรัทธา มันเกิดขึ้นด้วย ทานบารมีนั่นแหละ ที่เรา ให้ทานไปที่เราช่วยเหลือไป แล้วก็ประกาศให้โยมได้ทราบเมื่อวานนี้ แล้วคนโน้นคนนี้โทรศัพท์มาถาม เรื่อง โครงการหนึ่งเดียวใจเป็นทาน ที่เรานำพากันมาสิบกว่าปีก็มาหยุดชะงักลงใน ช่วง โรคระบาด กำลังแพร่กระจาย ก็เลยหยุดชะงักไป สองสาม ปี อยากจะให้จัดอีก เราก็พิจารณาโดยรอบคอบแล้วนะ แม้แต่ในช่วง โรคระบาดที่กำลังระบาดกันอยู่ โครงการเราก็ไม่ได้หยุดนะ ช่วยเหลือผู้ถูกผู้ติดเชื้อโควิดผู้กักตัว ไฟไหม้ตรงโน้นบ้าง ช่วยเหลือตรงนี้บ้าง แล้วก็ ช่วยวัดต่างๆมีญาติโยมผู้มีศรัทธา ช่วยเป็นกำลังให้แล้วก็นำพา ข้าวของสิ่งของไปส่งวัดโน้นวัดนี้นะ เราก็ทำอยู่ตลอด แต่ว่าทำ เหมือนกับเป็นกลุ่มปิดนะนะ แต่ในชื่อภายใต้โครงการหนึ่งเดียวใจเป็นทานอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ได้บอกไปได้มากนะ ส่งข่าวกันพอที่พอคนรู้จักแล้ววัดนี่ก็เป็นเหมือน เป็นเหมือนยานพาหนะ เป็นเหมือนผู้นำพา ส่งวัตถุทาน ไทยธรรมเหล่านั้น ถึงวัดตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะนะ ปีนี้ก็พิจารณาดูว่าเราจะจัดเป็นทีมเป็น ขบวนบุญหรือแบบเก่าหรือเปล่า คนมากคนรถหลายคัน พิจารณาแล้วยัง ยังไม่ควรที่จะต้องจัด ในจำนวนคนมากๆแบบนั้น หนึ่ง สภาวะโรคระบาดก็ยังไม่ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะ ยังมีวิกฤตเหมือนเหมือนคลื่นใต้น้ำนะ <laughs> ยัง ยังมีให้เห็นอยู่ สองก็เศรษฐกิจกำลังผันผวน เงินทองก็หายากน้ำมันก็แพงนะ ก็ให้ญาติโยมใครมีโอกาสจะทำบุญที่ไหนก็ทำ หรือ ว่าเรามีจิตอันเป็นกุศล ปฏิบัติภาวนาดูลมหายใจเข้าออกพิจารณารู้ดูรู้เท่าทันว่าชีวิตนี้มันสั้นนักชีวิตนี้มันไม่เที่ยงนะ บอกสอนตนเองนะ พิจารณาดูนะ <coughs> ก็เลยยังสรุปแล้วก็เลยคือยังไม่จัดปีนี้ เอาไว้ปีต่อไปแต่ว่า โครงการเราเราก็จะไปเล็กๆใครมีโอกาสก็จะบอก ในวง ใกล้ๆวงเล็กๆเรียกว่าวงใน อาจจะไปในช่วงใน พรรษาในนี่ไปกราบไปเยี่ยมครูอาจารย์ไปในกลุ่ม ใครมีรถส่วนตัวจะร่วมเดินทางก็ไป แต่จะจัดชักชวนกันขึ้นรถบัสรถทัวร์ ในช่วงนี้ของงดไว้ก่อน ของงดไว้ก่อนเผื่อชวนเอาพ่อแม่พี่น้องเขาไปคนในครอบครัวเขาไปเกิดไปติดเชื้อมา เกิดป่วยมา เขาก็จะหาว่าเออเป็นเพราะโครงการนี่แหละควรที่จะหยุดก็ไม่หยุด นานาจิตตัง คนคิดบวกก็เยอะคนคิดลบก็เยอะ แต่เราเป็นพระผู้นำพาเนี่ยต้องละเอียดละออพอสมควร ไม่บรรลุแต่ความอยากของตนนะนะ บุญก็ต้องมีจังหวะ บาปก็ต้องมีจังหวะมีโอกาสเหมือนกัน แต่เราผู้ฉลาด ผู้อยู่ผู้เข้าใกล้บัณฑิต ก็ต้องเลือก โอกาสของบุญเป็นหลักไว้นะนะ เอาความพร้อมเพราะการไปเป็นโครงการนี่มันต้อง อาศัยความพร้อมของคนหลายคน และผู้เป็นหัวหน้าผู้นำพาเนี่ยก็ต้องเฉลียวฉลาดมากพอสมควรนะนะ ว่าการไหนควรยังไงเวลาไหนควรอย่างไรนะนะ เวลาไหนควรอย่างไรทำอย่างไรที่จะเกิด บุญกุศลให้กับจิตใจของผู้คนจำนวนมากที่ไปร่วมกัน มีความปิติมีความสุขในสิ่งที่ตนทำมีความสุข ในขณะที่เดินทางมีความสุขในขณะที่กล่าวถวายทานมีความสุขได้เข้าใกล้ได้เห็นวัดวาอาราม ที่เราไปร่วมบริจาคไปร่วมทำกัน มันก็มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นแหละนะ แต่สภาวะปัจจุบันนี้คนกำลังหวาดระแวงอยู่ บางคนก็ยังตื่นตระหนกตกใจอยู่ ในเรื่องของความกลัว โรคระบาดนี่แหละ บางผู้บางคนก็ยัง สับสนอยู่ ยิ่งโดยเฉพาะเรื่อง เงินทองทองนี่แหละมันสำคัญ คนที่สะดวกก็อยากไป คนที่ไม่สะดวกนี่สิมันสำคัญ แต่คิดคละเคล้าบวกลบคูณหารดูนะ มัน มันเสี่ยงมากพอสมควรอัตราเสี่ยงมันเยอะ งั้น ในช่วงนี้เรา ผู้ให้ทานผู้บำเพ็ญทานใส่บาตรทุกเช้า มีโอกาสก็มากะปิจังหัน วัดวาอารามที่อยู่ใกล้ละแวกบ้านตนพอที่จะไปถึง แล้วก็ได้ฟังโอวาทธรรม ฟังคำสอนของครูของอาจารย์ในสภาวะที่มันวิกฤต ข้าวยากหมากแพงโรคระบาดกำลังลุมเล้า เราก็ ตั้งสติดีๆภาวนาดีๆอะไรที่มัน ไม่เป็นประโยชน์อะไรที่มันเป็นโทษ เราก็อย่าไปคิด อย่าไปทำอย่าไปพูดมัน เพราะว่าความตายนี่มันจ่ออยู่แค่ปลายจมูกเรานั่นแหละนะ จึงพยายามนี่ว่าเราสร้างศาลาขึ้นมา เมื่อวานนี้ก็ ความเป็นระเบียบนี่มันทำให้เรางาม ความงามความงามในพุทธศาสนาคือความมีระเบียบ มีกฎมีกติกา จะทำให้คนงาม แต่ความงามทางโลกเขาดูกันที่รูปพรรณสันฐาน ดูกันที่ผิวพรรณหน้าตา ทรวดทรงองค์เอว นี่คือความงามทางโลกเขาประกวดประชันกันเรื่องพวกนี้ แต่ความงามทาง ธรรมเนี่ย ผู้ มีจริยามารยาทที่งามผู้มีศีล พวกนี้เป็นจะเป็นคนต่ำคนสูงคนดำคนขาวอ้วนผอมไม่ได้เกี่ยวขอให้มีจิตใจที่ประกอบไปด้วยหลักของศีลของธรรมมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อมีจริยามารยาทอันดีงาม คนจะสวยไม่ใช่สวยเพราะ ตาหวานหรือเพราะ คือเขามีกรอนมีโครงเขียนไว้เห็นไหม คนจะดีดีที่น้ำใจนะนะ เพราะมัน มันจะทำให้เรานี่ไปที่ไหนมันก็สง่างาม พระเจ้าพระสงฆ์เราก็เหมือนกันเห็นไหม พอได้ครองผ้ากาสาวพัสเข้าแล้วเนี่ย ธงชัยของพระศาสนาธงชัยขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มันดูมันดู มันดูแล้วมันสบายตาสบายใจ ครูอาจารย์ท่านจึงให้ย้ำเราเรื่องการห่มผ้าเรื่องพวก การดูแลสีผ้าเรื่องพวกนี้แหละ เวลาออกจาก อาวาสออกจากวัดห่มผ้าอย่างไรเวลาอยู่ในวัดห่มผ้าอย่างไรเวลาบิณฑบาต ห่มผ้าเป็นปริมณฑลไหมเนาะ เจ้าวาดประธานสงฆ์ท่าน เดินทางไป พักค้าง ที่อาวาอาวาสอื่นอารามอื่น เช้ามาท่านระลึกนึกถึงลูกศิษย์ที่อยู่วัด เออลูกศิษย์พระเณรที่วัดจะห่มผ้าเป็นปริมณฑลดีไหมเนาะเห็นไหมนี่มันคือความสง่างาม มันเป็นเอกลักษณ์ มันเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนของผู้ เดินตามรอยบาทขององค์พระศาสดาสมมติว่าเป็นภิกษุบริษัท ผู้อยู่แถวหน้า ผู้อยู่แถวหน้าก็ต้องเป็นตัวอย่างให้ผู้ผู้อยู่แถวรองลงไปให้เห็นว่าเออท่าน ทำได้ดีทำได้งาม อะไรแล้วที่ทำได้ดีอะไรที่ทำได้งามก็เพราะข้อวัดปฏิบัติ เมื่อเรา ปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติตามหลักของศีลธรรมความงามมันก็บันเจิดขึ้นปรากฏขึ้น คนทั้งหลายเห็นแล้วก็มีความปิติสุข มีความสบายใจ ได้เห็นการสำรวมกายวาจาจิตของเหล่าพระภิกษุสามเณร เห็นไหม เรื่องพวกนี้มันมันสะท้อน ย้อนกลับมาในใจของผู้ประพฤติปฏิบัติใจของผู้ที่ประกอบไปด้วยพุทโธ พุทโธนั่นแหละ มันก็ตื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาขึ้นมามีพละกำลังขึ้นมาที่จะต่อสู้กับกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงทั้งมวล เรื่องนี้สำคัญ งั้นพวกเราเนี่ยอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิต เรื่องการให้ทานด้วยวัตถุทานเรียกว่าการละทานเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเลิศต้องหรูอะไรหรอกทำที่เรามีนี่แหละให้ในส่วนที่เรามีนี่แหละ ให้แล้วเราก็ไม่ลำบากนะ ถ้าให้แล้วมันลำบากจิตใจมันจะเบิกบานได้ยังไงมันก็เป็นทุกข์ และสาเหตุที่เกิดจากการลำบากเนี่ยมันก็มีอยู่หลายสาเหตุ พอให้ทานแล้วอยากให้คนยกย่องสรรเสริญอย่างเนี้ย เมื่อเขาไม่ยกย่องสรรเสริญ อยากให้เขาเคารพนับถือตนว่าตนเองเป็นผู้ให้ทานเป็นคฤหบดีผู้มั่งคั่ง ให้ทานแล้วก็อยากให้คนยกย่องห้อมล้อม เมื่อมันไม่เป็นอย่างที่ตนเองปรารถนาตั้งใจใจมันก็ห่อเหี่ยว แต่อีกอย่างก็ให้ทานเกินตัวอย่างเนี้ยเป็นต้นนะ มันก็ทำให้ตนลำบากใจภายหลัง สิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุเล็กๆน้อยๆที่ทำแล้ว ไม่ให้จิตเบิกบาน ไม่ให้จิตประกอบไปด้วยความรู้ที่แท้จริง งั้นบุคคลเรา ผู้เชื่อมั่นในหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ท่านจึงบอกว่า ของที่ให้ทาน ไม่ใช่ต้องไปแข่งขันกัน มีโอกาสก็ทำ ของที่ได้มามันก็บริสุทธิ์ ไม่ได้ไปขโมยไม่ได้ไปบังเบียดเสียดใครมา ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเพื่อจะได้ทรัพย์มาบริจาค สิ่งของมาบริจาค บางทีบางคราวนี่ การเป็นผู้ขอนี่ มันก็สร้างความลำบากใจให้กับผู้ถูกขอเช่นกันนะ พุทธศาสนาท่านจึงมีหลักของพระวินัยไว้ชัดเจนว่า พระเณรจะขอของกับบุคคลใด อย่างที่เป็นผู้ปรนนาบอกไว้ อย่างเป็นญาติโดยสายเลือด สามารถที่จะบอกจะขอได้ แต่ก็ต้องให้พิจารณาดูว่าเขาอยู่ในสถานะที่เราจะขอจะบอกได้หรือไม่เห็นไหม ยังมีกำกับไปอีกนะ ไม่ใช่ว่าเป็นญาติโดยสายเลือดเขาหากิน เลี้ยงชีพก็ยังลำบากแล้วเราก็ยังไปขอเขาอีกว่าพระวินัยอนุญาตให้ขอได้อย่างนี้ท่านก็ปรับเป็นอาบัติไปกันนะไปเบียดเบียนเขาให้เขาเกิดความลำบากใจ นะผู้ปรนนาก็เช่นกัน เมื่อไปขอแล้วเขาไม่พร้อมอย่างนี้ก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขาพร้อมที่จะให้เราไหม เออถ้าเขาไม่พร้อมเออเราไปขอเขาก็เกิดความลำบากใจผู้ขอเนี่ยจึงสร้างความ อึดอัด สร้างความลำบากใจให้กับผู้ถูกขอ เนี่ยสำคัญ เราไปตรงโน้นตรงนี้บ้างก็พยายาม ยับยั้งความอยากของตนไว้นะนะ เราไปดูไปเห็น ศึกษา เหมือนกับเด็กน้อยสองคนไปเที่ยวงานกาชาด ไปเห็น วิทยุ ทรานซิสเตอร์ เด็กคนหนึ่งมีความคิดว่าเอ๊ะเราต้องหาวิธี เจ้าของร้านเผลอเราต้องขโมยเราอยากจะได้ เวลาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราจะได้เปิดฟังบ้างมันหายากนะ วิทยุทรานซิสเตอร์สมัยก่อนมันไม่ใช่ว่าจะฟังกันได้ง่ายๆนะ ทีนี้อีกคนหนึ่งเห็นเอ๊ะเขาทำยังไง เขาทำวิทยุนี่เขาทำยังไงมันถึงมีเสียง แล้วแกก็มีความตั้งใจเด็กคนนั้นก็มีความตั้งใจว่าเราต้อง ศึกษาต้องเรียนรู้พวกนี้เพื่อจะมาทำวิทยุเพื่อจะมาซ่อมวิทยุนะ ไอเด็กที่คิดที่จะขโมยวิทยุโตมาเป็นเด็ก ขี้ขโมย แต่เด็กที่มีหัวคิดที่ว่าอยากจะเป็นช่างอยากจะมีวิทยุใช้เองอยากจะทำเองได้ ต้องไปเรียนศึกษา สามารถที่จะทำวิทยุหรือมีเงินซื้อวิทยุมาใช้เองฟังเองได้ เราไปที่ใดที่หนึ่งก็เหมือนกันเราเห็นต้นมงต้นไม้เขาสวยงาม เขาเลี้ยงยังไงต้นไม้พันธุ์อะไรศึกษาทีนี้ เขาก็สองมือสองเท้าเหมือนกับเรานี่แหละเราก็มาทำเองเลี้ยงเอง ต้นไม้มันก็เหมือนกับคนนี่นะความเป็นอยู่ตรงต้นไม้นี่ บางต้นก็ชอบแดดบางต้นก็ชอบแดด ไม่มากแดดลำไรลำไรเห็นไหมคนถึง เวลาแดด ช่วงบ่ายหน่อยช่วงเช้าหน่อยคนก็ขนดอกไม้ไปอาบแดด แดดแก่หน่อยก็ขนต้นไม้เข้ามาเห็นไหม บางต้นก็ชอบน้ำบางต้นก็ไม่ชอบน้ำ รดน้ำทีเดียวอยู่ได้เป็น อาทิตย์สองอาทิตย์นั่นแหละ แต่เราไม่รู้จักว่าต้นถ้าเราไม่ศึกษาไอ้ต้นที่ไม่ชอบน้ำมันก็รดน้ำมันทุกวัน มันก็เน่าทีนี้ <laughs> อันนี้สำคัญเลยนะมันต้องมีทฤษฎีมีภาค การศึกษาภาควิชาการพอสมควรนะ ก่อนที่จะมาลงมือปฏิบัติ ในทางพระพุทธศาสนาก็เช่นกันนะนะ การเรียนปริยัติการศึกษาทฤษฎีแล้วก็ฟังจากครูจากอาจารย์นี่แหละ ท่านบอกท่านแนะนำ ท่านบอกท่านสอนหลักสิกขาบทเล็กๆน้อยๆเราก็มาลอง พิจารณาดูมาใคร่ครวญดูว่าตรงไหนมันเข้ากับจริต นิสัยของเราตรงไหนพอที่จะปฏิบัติได้เหมาะสมแก่สถานะของเราเราก็มาประพฤติปฏิบัติไป และที่สำคัญในที่เตือนบอกคนทุกคนที่มีโอกาสได้มาฟังเรื่องลมหายใจนี่แหละสำคัญ การดูลมหายใจการภาวนาดูลมหายใจซึ่งมันมีอยู่แล้วเรามันหายใจออกใจเข้าอยู่ทุกวันทุกวินาทีนะ หายใจออกใจเข้าเราไม่ค่อยได้สนใจดูมัน ดูมันบ้างเถอะนะสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆดูมันพนั่งดูทำงานอยู่ก็ดูลมหายใจไปด้วย มันไม่เป็นอุปสรรคต่อการงานใดๆทั้งสิ้นการดูลมหายใจเนี่ย ลมหายใจเนี่ยมันสำคัญกว่าอย่างอื่นนะที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเราเนี่ยนะ ข้าว ว่าสำคัญต่อ ชีวิตแล้วเราก็ยังอดข้าวได้หลายวันนะนะเป็นเดือนเขาก็อดมา น้ำ อดได้ไม่กี่วันนะตาย ร่างกายเราขาดน้ำไม่ได้นะ แสดงว่าน้ำมันสำคัญกว่าข้าวเข้าไปอีก สองอย่างนี้ว่าสำคัญแล้วอากาศหายใจเนี่ยยิ่งสำคัญกว่าพวกนี้อีกนะ ได้ไม่เกินหนึ่งนาทีหรอกนะมันจะตายแล้วนะนะ คนที่กั้นลมหายใจว่าดำน้ำได้เป็นนาทีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าไม่มี ออกซิเจนช่วยนะนะไม่ได้มีถ้าดำลงไปโดยปิดจมูกนี่ ในนาทีหนึ่งมันก็เก่งแล้วนะแสดงว่าอากาศนี่มีความสำคัญต่อ การดำรงชีวิตของพวกเรามากมายมหาศาล และอากาศที่เราหายใจเข้าใจออก ก็เป็นส่วนที่จะทำให้เราภาวนา รู้ธาตุรู้ขันธ์ได้ชัดเจนมีสติปัญญาเจริญงอกงามก็ต้องอาศัยสติปัญญาเรานี่แหละ งั้นพวกเราอย่าหายใจทิ้งไปเฉยๆแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันดูมันพิจารณา มันบอกรายละเอียดกันไม่ได้หรอกเอาเบื้องต้นนี่แหละให้ดูก่อนเหมือน พระไปถามการภาวนากับหลวงปู่เสาอาตมาเคยอ่านเจอในชีวประวัติหลวงปู่เสาซึ่งเขียนโดยหลวงพ่อพุทธานิโย ลูกศิษย์ไปถาม หลวงพ่อครับ ภาวนาทำอย่างไรครับ พุทโธตีหลวงปู่เสาบอก <laughs> แล้วพระก็ถามต่อ พุทโธแล้วจะได้อะไรครับ ถามมาพ่อแม่มึงหยัง <laughs> มันมันจะถามไปเลย เพราะความสงสัยจะจบสิ้นสงสัยโดยการซักถามไม่ได้ ความสงสัยจบสิ้นลงได้ก็เพราะการประพฤติปฏิบัติ ผู้ประพฤติปฏิบัติเข้าไปรู้อย่างจริงจังไงแหละ มันจะหายความสงสัย อ๋อ มันเป็นแบบนี้ โอ้ มันเป็นแบบนี้ หายความสงสัยแหละทีนี้นะ อ้าว ก็เลยพูดให้ฟัง ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆศรัทธาทุกๆคนเมื่อวานนี้ที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่ายทุกแผนก ให้งานผ่านพ้นไปด้วยดี ธรรมชาติก็เป็นใจ ฝนไม่โปรยปลายลงมาให้เราลำบาก เราก็ สะดวกสบายไปทุกอย่างนี่แหละ บุญอุ้มชู การปฏิบัติภาวนา ปกปักรักษาให้เราอยู่อย่างไม่ เดือดร้อนไม่ลำบากนัก เพราะว่าเราจะทำอะไรก็มีความทุกสิ่งทุกอย่างเอื้ออำนวยให้ประสบผลสำเร็จไปด้วยดีด้วยกันทุกครั้งทุกครา